บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยและมูลนิธิสิริวัฒนาภักดีเปิดเส้นทางแห่งศรัทธาสายธรรมะภายใต้ชื่อโครงการท่องเที่ยวโดยชุมชนตามรอยองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตโดยลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีที่วัดเลียบอำเภอเมืองและบ้านคำบงวัดภูหล่นตำบลสงยางอำเภอศรีเมืองใหม่ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดธุดงค์และจำพรรษาโดยมีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีร่วมต้อนรับคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่จากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนทั้งนี้โครงการท่องเที่ยวโดยชุมชนตามรอยองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นอาจริยบูชาแด่องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเนื่องในโอกาสที่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือองค์การยูเนสโกได้ประกาศยกย่องเชิดชูหลวงปู่มั่นภูริทัตโตให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาสันติภาพในวาระปีพ.ศ. 2563 ถึง 2564 และเนื่องในวาระเฉลิมฉลองครบรอบ 150 ปี ชาตกาลโดยถือเป็นพระอริยสงฆ์รูปที่ 3 ของประเทศไทยที่ได้รับการยกย่องนับตั้งแต่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสและท่านพุทธทาสภิกขุซึ่งหลวงปู่มั่นภูริทัตโตคือหนึ่งในพระวิปัสสนาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ของเมืองไทยพระอาจารย์ใหญ่แห่งกองทัพธรรมเป็นผู้มีปฏิปทาสันโดษมักน้อยแสวงหาความวิเวกและตั้งมั่นอยู่บนความเพียรตั้งแต่วันแรกของการบรรพชาอุปสมบทจวบจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตไทยเบฟเล็งเห็นความสำคัญของการเฉลิมฉลองครบรอบ 150 ปีชาตกาลองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตและการได้รับการยกย่องเชิดชูจากยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกในครั้งนี้ซึ่งท่านได้จาริกไปในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศทั้งภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและประเทศใกล้เคียงจึงนับเป็นโอกาสอันดีในการจัดให้มีโครงการท่องเที่ยวโดยชุมชนตามรอยองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเพื่อเชิญชวนประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้เดินทางเข้าไปเรียนรู้ประวัติวัดปฏิบัติอันงดงามรวมทั้งปฏิปทาคำสอนขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเพื่อให้เป็นไปตามแนวทางพระปฐมบรมราชโองการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดพร้อมนำเอาหลักคำสอนและวัดปฏิบัติขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาและนำไปปฏิบัติสืบไป